ครับ มาแล้วครับแรมบ้าสมเด็จสิทธิ์ออกโอ้โหถือวิทยุมีหอมแก้มพี่เลี้ยง โอ้โห ดูครับถือวิทยุเต้นมาด้วยครับเปิดเพลงมาเลยครับเต้นมาเลยออกลูกญี่ปุ่นครับวัยรุ่นญี่ปุ่น ดูครับถือวิทยุเปิดเพลงแล้วเต้นไปด้วย นี่คือสมเด็จสิทธิ์ออกครับฉายาแรมบ้าขึ้นมาแล้วครับ เปิดวิทยุเต้นขึ้นมาเลยครับ นี่เป็นประเภทตลกมันฮาแล้วก็มานี่เคยเป็นอดีตนักวิ่งแชมเปี้ยนนะครับวิ่งมินิมาราธอนมาแล้วสมเด็จสิทธิ์ออเต้นตลอดแล้วนี่คือชูชัยเกียรติชาญสิงห์ถือไมค์ขึ้นมาเลย โอ้โหนี่แรมบ้องครับ แนะนำตัวชูชัยครับ โหแซวครับ ขอโทษทีครับ มีการสัมภาษณ์ยั่วยาวกัน โอ้โหพูดทันสมัยนะครับพูดถึงสงครามอ่าวเปอร์เซียเลยครับ มีการอวยชัยให้พร นานๆจะเห็นสักทีครับมวยก่อนชกกันมีการนักมวยสัมภาษณ์นักมวยครับกรรมการก็เป็นใจด้วยยิ้มไปด้วยครับ นี่คือแรมบ้องครับชูชัยเกียรติชาญสิงห์ นี่เป็นเพื่อนสนิทของแรมโบ้นะครับ ดูนี่คือแรมบ้า กรรมการทรงศักดิ์เจริญพงศ์ก็ยิ้มไปด้วยครับแม่ได้เลยนะครับกรรมการก็เป็นกรรมการอารมณ์ดีครับ มีแรมบ้องแรมบ้านี่แรมทรงศักดิ์ ก็มาเป็นกรรมการ นักมวยไหว้ครูแล้วครับวันนี้ดูกันยาวๆครับ คู่นี้เคยชกกันครั้งหนึ่งนะครับที่เวทีลุมพินีแล้วก็แรมบ้องคนนี้ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนตอนนั้นแรมบ้าแกมอเตอร์ไซค์ล้มครับ แล้วก็การฟิตซ้อมไม่ดีนักวันนี้แหมขอล้างตาสักทีหนึ่งย้ายวิกมาเจอกันที่ราชดำเนินแม่ไหว้ครูก็มีแซวกันอีก แรมบ้านี่อายุปีนี้17ปีครับแรมบ้องนั้นอายุ21แล้ว ก็เป็นการไหว้ครูครับดูกันยาวๆว่าดูลีลาของมวยที่ชกสไตล์โหดมันฮานั้นแหม ยังไม่ทันชกก็ฮากันแล้วครับ สมเด็จสิทธิ์อ นี่ดาราคนโปรดของสมเด็จสิทธิ์อนั้นชอบนะครับดอนจมูกบานแล้วก็ชูศรีก็ชอบตลกขบขันแล้วครับนักร้องชายนั้นชอบบิลลี่เข้มและก็นกจริยา ส่วนของแรมบ้องคนนี้ครับชอบเทพโพงามและน้อยโพงามดาราครับนักร้องชอบสามโทนแล้วก็น้อยโพงาม อายุยังน้อยนะครับนักชกจาก ชลบุรีครับเป็นศิษย์รักของเจเทนนะจ้าอีกคนหนึ่งส่วนแรมบองนั้นนักชกจากอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด สมเด็จสิทธิ์อนั้นค่าตัวสูงสุดนั้นได้ 30,000 บาทครับขณะนี้มีทองอยู่4 บาทแล้วก็ที่ดินอยู่2 งานเงินฝากอยู่ 10,000 พระรามแผลงสอนแล้วครับพระราม ไม่โดนลงนี้ไม่โดน ดอกที่2ครับ ไม่โดน ดอกที่3น่าจะโดนนะครับ อ้าวแล้วกันแม่พ่นบอกเหม็นอีกครับ ดอกที่3ครับ อ้าวยิงปืนกลซะเลยดอกที่3ก็ไม่โดนเลยยิงปืนกลซะเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้นี่ ดุเดือดแล้วก็เลิกเร็วเหลือเชื่อครับรีบกินรีบไปเช็คบิลไวเหลือเกินครับกรรมการเอกจิตประยูรกรรมการพินิจประหยัดทรัพย์ยิ้มเลยครับ ยกที่1ครับโหดมันฮาคู่นี้ชกกันทีไรผู้ชมไม่เคยผิดหวังครับบู๊กันตลอดตั้งแต่ต้นจนจบชมกันเลยครับขึ้นมานั้นกางเกงสีแดงได้เปรียบ3-2ครับเชื่อว่าสูงยาวกว่าและกระดูกดีกว่าเคยชิงแชมป์มาแล้วครับแรมบอง แรมบ้าเดินเข้าหาจิ้มหมัดมามีศอกกลับครับแรมบ้าถีบเส้อีกทีหนึ่ง แรมบ้าหนากว่าแต่โอ้โหโดนอัปคัต โดนเตะก้านคออีกทีหนึ่งแกว่งเลยครับแกว่งเลยอัปคัตทีหนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีมาเป็นชุดแล้ว โอ้โหมากันแรงและมากันเร็วเหลือเกินครับ จิ้มแล้วเอาละครับแรมบ้าฟื้นแล้วมีฟันศอก แรมบองค้ำ ผลักออกไป ถีบเส้อีกทีหนึ่ง คู่นี้แรมบองกางเกงสีแดงเคยชนะมาแล้วครับอัปคัตอีกทีหนึ่ง แรมบ้าเตะแล้วถีบ ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้มียกเดียวครับ ไม่ใช่5 ยกฟันศอก ขึ้นมาเนี่ยแหมยังก็โกรธกันมาเลยครับ ตอนแรกก็ดูทำท่าตลกแต่ว่าพอเริ่มต้นยกหนึ่งนี่บู๊กันเลย อัปเปอร์คัตแล้วก็มีฮุกด้วยแรมบ้า ต่อยขวาทีหนึ่ง แหมโอ้ยหน้าสะบัดเลยครับแรมบอง มาเป็นชุดเหมือนกันแรมบองอัปเปอร์คัตทิ้งแทงโอ้โหแทงหนักลูกนี้แทงหนัก จิ้มอีกทีหนึ่งอัปเปอร์คัตไม่โดนฟันศอกอีกทีหนึ่ง เอาละครับผลักออกไป โอ้โหมวยคู่นี้ตลกเฉพาะตอนต้นครับตอนไหว้ครูก็ตอนขึ้นเวที เดินชนกันแล้วครับ แรมบ้าอัปเปอร์คัตแล้วฮุก แรมบองเบียดเข้าไปสวมหมวกกันน็อกแล้วเบียดเข้าไปอัปเปอร์คัตอย่างฟันศอกทีหนึ่งโอ้โห ฟันศอกทีหนึ่ง แม่ศอกก็ศอกด้วยครับ อัปเปอร์คัตทีหนึ่งโดนหมัดหลายทีแล้วครับอัปเปอร์คัต แข่งประสานกันล้มลงไปจิ้ม ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับ จับตาดูให้ดีตัดลำตัวก็ตัดลำตัวด้วยแทงซ้ายทีหนึ่ง อัปเปอร์คัต โอ้ยชกกันเหลือเชื่อครับดุกันเหลือเชื่อยกหนึ่งว่ากันอย่างนี้เลยครับโอ้ยอัปเปอร์คัตลูกนี้ล่วงลงไปลุกขึ้นมาได้กรรมการไม่นับครับ โอ้ยโดนอัปเปอร์คัตลูกเมื่อสักครู่นี้เต็มจะงอยคางนะครับ แรมบองเดินชนตลอดครับพอวิกนี้นี่ราชดำเนินนี่ของแรมบองเขายิงหมัดขวาทิ้งลงไปแล้วลงไปแล้ว2 3 4 5กรรมการสั่งเข้ามุม6 7 8ต่อครับอัปคัตที่หนึ่งอัปคัตที่หนึ่งโอ้โหแรมบอง แรมบองอัปคัตแรมบ้าชักใจเป๋และแกว่งท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีอัปคัตทิ้งหล่นเลยครับกรรมการนับ2ไม่นับต่อครับนับแค่3โดดลงมาอ้าวมาไหว้กรรมการ โอ้ยไปเร็วเหลือเกินครับ ไปเร็วเหลือเกิน ไม่ฟื้นเลยครับ แรมบ้า ไม่ฟื้นแรมบ้องนี่อ้าวลงไปไหว้กรรมการสักทีหนึ่งยังไม่ชูมือเปลมาเลยครับ แล้วก็ชูมือให้ชนะ อ้าวช่วยหามครับจะช่วยหามแต่พี่เลี้ยงของแรมบ้าไม่ลงเปลครับไม่ให้ลงเปลกลัวเสียสถิติแหมพี่เลี้ยงกองเชียร์ก็มาอ้าว ผู้ชมเฮฮาครับแกลงเปลซะเอง คนชนะลงเปลซะเอง <laughs> ว่าดูแรมบองแกเหลือกำลังครับดูเบ่งกล้ามโชว์ครับ